เป้ย ปานวาดกับแฟชั่นแสนเก๋มาในลุคเท่ แม่แซ่บและขาวมาก มีภาพเซ็กซี่ออกมาทีไรก็สร้างความฮือฮาให้แฟนๆได้ทุกครั้งสำหรับคุณแม่คนสวยเป้ย ปานวาด ที่ปัจจุบันยังคงความแซ่บไม่เปลี่ยน โดยล่าสุดแม่เป้ยก็ออกมาเผยภาพในแฟชั่นเก๋ๆดูเท่ๆคูลๆในชุดเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ถือเสื้อสูทโพสถ่ายรูปชิลๆแต่ชุดนี้ของเป้ย ปานวาดก็ยังไม่ทิ้งความฮอตกับความแหวกอกโชว์ความขาวทำเอาแฟนๆหลายคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปลุกเป็นไฟ เรียกว่าแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแต่ความสวยความแซ่บไม่มีแผ่วเลยจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ